ในว่าว okay. ูแล้วว่า่าวดี้ยังเอ้าเพิ่นก็ให้ข่าวดีว่ายุหล่อดีใจนะเพิ่นโยได้เป็นนี่ได้เป็นนี่ได้เพิ่นเปิดปูเปิดตาข้างแรกเพิ่นละเปิดจะกลับบ้านบ่ก็จะกลับอยู่ข่าว่านไฮดี้เลยเอพิร์นละเราจะให้กลับมือหนีหรือว่าเนีไรก็ยังบ่มั่นใจก็ได้บ่ไมน เหือนในมืมุนีแล้วตอนเพิ่นเปิดหูเปิดตาเมียเจ้านั่นเจ้ากระเบื้องยูบอสกระเบิ้งอ๋อการเป็นนี่เลยแหงยูบลงอยู่บ่อเนี่ยตาปวดปุ่งออกมาธรรมดาการรปอยู่หอธรรมดาเห่นว่ามันเป็นอันนี้ยังเปิดเพื่อนเห็นตโตเพื่อนตาเนี่ยโบเห็นเน่นเนาะโบเห็นมันแบบเห็นต่เพียงเลยบอกปีเลยเลยปดเลย ้พี่น้องเลยลมห้วยๆหน่อยหนึ่งเนาะผัดหางก้ะหอมแล้วพี่น้องเลยเอ่าเราดูนี่เนาะอ่าตัดภาพมาบัดที่นี่พี่น้องเลยแจ้งหูแจ้งตาเสร็จสวยแล้วพี่น้องเลยนเนาะอแปดโมงกลัวเก้าโมงเศร้าแล้วหัวซั่นเนาะเอาก่อนอื่นพี่น้องเลยเนาะ่กาบ ทักทายสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีมูเพื่อนกันวัดสุขู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะพบพ่อกันกับอาจารย์ตอนสวยๆพี่น้องเลยเนาะเมื่อนี้ทางอาจารย์กะลงมาอยู่หน้าตึกคือเก่าพี่น้องเลยเนาะต้นคม h o อนอยู่อ่าขุมไหมหน้าตึกพี่น้องเลยเนาะอ่าที่นี่ทางอาจารย์กะกำลังสิ ตอนฮับเนาะทางไอ้ขมเพชดพี่น้องเลยเป็นกำลังสิส้สเลตมาแต่โรง,ง,งพยาบาลเนาะกำลังสิกลับมาแต่โรงพยาบาลบอสเห็นเพิ่นโทรมาอา่าส่วงเปรยมงเนาะจีดมาบอจันอย่างัง้อาบน้ายู่เมื่อกี้นี่บอสได้ฮับสายแล้วซ้่มพี่น้องเลยเนาะมีข่าวดีแล้ว,ว,แ,ลวแบบนี้เห็นโทรมาแต่เศร้าเนาะเพียงเนาะ บัดได้เบิ่งน้ำซองของเบาบุญเพินินนะครับเอาเล่าตอนเช้าว่ามีข่าวดีมาแจ้งพี่แจ้งนอ้องว่าสันพี่นองเอ้ยมื่อนี้นาอเอา้าดีมุกดีใจแล้วจะเป็นเน่นนั้นพี่นองเลยปุเนาะแคมแมมแคมแมมมาแล้วพี่นองเลยไปเดี๋ยวเบิ่งไปซุกน้ำกันแล้วมีข่าวดีมาอยู่บ่พี่น้องเลย ตอนห่อนตอนเศร้าเนาะสบายดีแ <c oughs> สดงว่ามาฮอดหองแล้วสานี่เนาะเบิ้งในช่องของเบาบุญเพิน่นเป็นกึ่งเสืออีกตัวนึงเนาะอันนี้เปลี่ยนสุดใหม่แล้วกำลังลงมาสิเห็นยังบาดนี่กำลังสิเข้าไปอีกบ่้างจเขาไปอีกอืไปนหน่อยเนาะ <c oughs> เหออย่างนี้เลยอย่งวิ่งเวียนอยู่ยงวิ่งเวียนอยู่นิดนึงตันน้เาคอยเดียนน้ำใหมนอนเผาวคืนโอ้โหตอนนี้โอ่งคนชมเขาองน้ำาอนได้ยูเขาของโรงของน้ำเนอะนอ้โอ้ยเป็นนี่ไดเป็นนี้ได้แสนนอนเมื่อคืนนีนอนลูุนมีเได้รับได้รับไปได้ โดนบรับรับเตือนแหละเพราะอันนั้นเนาะอันหลายคนหลายผัวหลายคนรับผัวแจกผักไปแล้วเ, <c oughs> เคยมีมึงสีนอนที่ยังให้อยู่บ่องอันเด็กผ่าห่มผ่าย,ยังใไงบ่ปเป็นั้นก็มีผ่าผู้อายุเออโดี๋ยวผ่าผมผ่าผู้มีม้อนให้ นอนก็นอนไปเที่ยงหาแล้วลูกมัแล้วเที่ยงมีคนนอนไปคือเจ้าหลายอยู่บ่นี่ครับโอยพี่น้องเอยเลยนอนบ่ค่อยเต็มบัดนี้เนาะเมื่อยบ่ครับเมื่อยเมื่อยเนาะพากันย่างสุรีกโจวิกสุงเร่งสุงเร่งมาแต่เศ้าพูพี่น้องเลยเนาะมาหาักพอน้ําโอ้ยาทนี่เนาะกินข้าวแล้วบ่ซั่นปลูกไปนั่งอยู่หน้าตึกู เ,เป็นยังไงเนาะพักพอก่อนกอนพักพอก่อนกอนยวจังว่ากันอืนงไงเนาะนอนกับเมียมาคืนนี้วันศันนอนกับซามวันเลยนอนเรา่าไหร่งืับคึงเตืนเนาะทีนี่ได้สา,สาพเ้นอยองไงโทสบายดีสบายดีเนาะอนไดครับนชีาบานเย็นตับ ไอ้ว่าผู้แล้วว่าเขาดียังเอ้าเพิ่นก็ให้ข่าวดีว่าโยโยดีใจนะเพิ่นโยเฮ้ยเป็นนี่ได้เป็นนี่ได้เพิ่นเปิดผู้เปิดตาครั้งแรกเพิ่นลอะเปิดหันมองขึ้นมาข้างเสาเนี่ยท่ามันเป็นได้อาการเจ็บบอบวมบอเออกลับบวมธรรมดาอยู่โดยเพิ้ลก็มาให้บึงบาดแผลนี่แหละนตาเพิ่นก็ว่า ท้ๆกับบ่ซึมบ่หัวเนาะเออปกติก็เริ่มแฮงเริ่มดีขึ้นแน่เริ่มสมานแล้วเลยโอดีใจแล้วสับอันนีน้องเนาะนะแนะนําว่าจะกลับบ้านบ่ว่จะกลับยู่ค่ะว่าหายด กลับมื้อนี้หรือว่าแนวไรก็ยังบ่มั่นใจก็ได้เพราะมันมีได้ท่านหมอเนาะเพิ่นบ่ได้มากว่าไอ้กยังบอกมันใจคักวดสุดก็อทนมอผู้เรผู้ใหญ่้นอนน่นอเยังไปมต้องไปอาจารย์มออีกก่อนยยังปรึกษาอยู่ทางนี้ แต่คราบคนในคำตอบต้นเทียงหรือว่าตจนแยงมือนี้แยงกับยนะังโมโหเนาะเหลือใน,นมือนี้แหละตอนเพิ่นเปิดหูเปิด,ดตามีเจ้านั่นเจ้าจ<อ>กระเบิ้งบอกระเบื้องก็เป็นน,บบนี่เลยแห้งลงอยู่บ่อเนื้อตาปวดปอกมาธรรมดาการรปอยู่ธรรมดาหรืว่ามันเป็น,นอันนี้ยังเพิ่นเพิ่นเพิ่นโตเพิ่นตาเนี่ยโบเห็นเน่เนาะโบเห็น มันแบบมันจะเพียงเลยปปินเลยด้วยอิดเลยเด็นชายเจ้าเบิ้งอยู่เสียเนาะตอนจะเปิดเนาะเพิ่นก็เปิดยูฮอนหันอันนี้ก็บริวารก็รันกันนะคอยคอยช่องเบิ้งด้วยก็คอยช่องเบิ้งเทวที่เขาไปกับมันจริงๆกาเพิ่นก็หลายคนเนาะเพิ่นมาเบิ้งโอ้หลายคนเนาะหมอมาเปิดเลยเนาะด้วยเพิ่นบอกว่าอย่ากล้าบ้านวะเสียเนาะทั้งนี้ก็โยกกล้าสิบังเลยเนาะ เออก้ามันสิวังอีเด้ว่าซั่นท่านหมอเนาะอยากดำอยากหยังแน่เนาะมันจะให้น้ำนาแล้วเออเพิ่นก็เลยบอกว่ายังบ่ทันสุดับอาจารย์หมอเพิ่น้ต้องต้องคอยถามอาจารย์หมอก่อน้มรงนะ่ง่ายเนาะมาตอนเที่ยงนี่มรงได้คําตอบเคตอบแว่าเพนี่าวดีเลยเนาะาวดีบ่ดีบ่หัวบ่ซึมบ่ เว้าให้ตัวอันป่วยรองเนาะเจ้าก็ได้ช <c oughs> oh ุ่มให้กันแต่กันให้ก <c oughs> <c oughs> <c oughs> ันนะโอ้ยสิน้องเอ้ยเนาะหลายคู่หลายคนอยู่โอ้ยว่าซั่นไอ้เพชรเจ้าก็ได้ว่าซั่นเอุมให้กว่าวยกว่าน้องว่าคันภยแท้ว่าซั่นเออเว้าง่ายกมันมันแงเนาะมันแงมันมัน mưa đường bóp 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 เหมือนคนก็จะว่างยาไว้ใหอ้อยายเมื่อกินอย่างนั้นทานโดยถต่ว่าครับเนาะแต่ว่าอยูรรย่นี่เพื่อนกับศิษย์ทำความสะอาดไปเรื่อยๆเนาะโดยเพราะว่าคือสมเภูนี่ย์เนี่าและพี่น้องกับท่ายยูแต่เพื่อนกายคำตอบว่าอยู่นี่ฮันกับพ่อที่อยู่ไปรนบ้านอย่างนี้บริมียังมีอะไรบ้าง,างนนมีเจริญไหมมีเจรนอนแด้กับหมอเป็นสิบบาทสิบเพยให้ไปซื้อเนาะแต่เพราะว่าห่างกายของเรานี่ ตัวแข็งแรงแล้วแข็งแรงแล้วบ่มีคนแทรกซ้อนหยังแล้วน่อยโอ้ดีใจแล้วสบาพี่น้องเเนาะเอ่ออ่ทางบ่เตียงลงมาผู้ใสพี่น้องได้สิพาเพิ่นเข้าไปโอลมเบิงน่อยช่วงเที่ยงเนาะเอ่อเข้าไปโอลมเบิงกระเกกระหมอเพิ่นตื่มหน่อยว่าเขาสามารถกลับบ้านได้บ่มูใดเนาะหน่อยเออคสิกลับนี่ก็เฮา ้องทําเรื่องเฮงใจเงินใจคําเพินเรียบร้อยนยคือสิมื้ออื่นนสิได้กลับดอกพเอาให้ออกมื้ออื่นนี่ะยถ้าให้ออกมื้ออื่นเฮาก็สิได้ออกมาออกมาแล้วเาก็้งหาทางลักก๊อดป่ะหน่อยทางลักยังคือคือเว้ากันนั่นแหละเฮาต้องไปหาไว้ประสงคกระทาดกอน มาเขาไปกราบไหว้ก่อนเข้าพระัดก่อนเนาะขอพรโยว่าไปดีใ uh, ห <c ười> ้เาสิเข้ามาไหว้าบหมกบกบเด้เนาะกกบนะว่าไงเนาะกบกบเาบ่ได้บองหลายพี่น้องคว่าคจาเฮาแหละมีแต่ว่าไปเอ่อขอบคุณขอบคุณเพิ่นเา้าแล้วก็เอ่อมีโอกาสมาที่หน้ในพุ่นแหละสิมากบมาไหวหม่ ดีงามใน่านอเฮาแล้วเนาะอยมีหลายคนอยู่เพิ่นว่าให้บ่าย3ซันพระภูมิอยู่หน้าอ่าโรงพยาบาลนี่เด้อว่าซั่นก่อนกลับบอกเจ้ารักเจ้าเมืองเพิ่นก่อนเด้อว่าซั่นบัดมื้อเราออกมาเพิ่นได้เนาะสิพาเรากราบไหว้้จังยางออกมาเลยนะซันภูมิอยู่ใส่ก่อนเห็นอยู่นี่ได้เนาะทางเข้าบ่ใสไปแล้วเช้าบ เวินฮาเวินฮาเวนความ้อาเคลไปแต่ว่าฮาเ<ป>วินดูสาดิโอ้มันชิ่ทั้งพุ่เหมือนกทั้งตึกไอตึก<า>อกรรมอกรรมทังตึกกันใอชิูทั้งบอนก็สังเกตเห็นเห็นอยู่บนหนึงมันชานพวงเวียนน้ำผู้เออเซนนี่ที่จะจะรถนะไมด้วยชาถ่ายอ่เงออยังหันละแม่อละนะเคยังหันละเห็นอยูงหันจากตนั้นละ เพิ่มก่อนใช่อือโอ้ยเนอะเออได้ยังไายเพิ่นเนาะโอ้ยถ่ากหน้าเพิ่นอย่างนี้มันออกมาบไหวโอ้ยมันหนีบเนาะคิดดังเนาะเป็นคิดมาได้พ่อพ่อกับข้าวดีเป็นมือวันพหักมืนหนีบเนาะมันเป็นพักแหละมันพหักเป็นมือที่พวกเราลงมานี่ถือว่าครบอาทิตย์หนึ่งพอดี ที่เขาอยู่ก่อนเกณฑอยู่นนะมือเขาลงมาได้มือนนีะครับเดินทางลงมามือนั่นได้ได้อาทิตย์หนึง่งพอดีเขามา,นานะหนึน่งจุดนเนาะถือว่ารวดเร็วว่องไวอยู่ทั้งเพยทั้งหมเป็นถือว่าเร่งเมือ่อถ็งที่เนาะท่าคิดถอยหัวเสดตัวชิด้อยู่อีกหนนานเลยน,ะนี่โอ้ยมาดาที่เราเลยเนาะอาทิตย์นึ่งเลตับบ้านเนีน่ย แล้วก็เป็นห่วงทั้งง่ายและยันกล้าเป็นเขชาบ้างเนาะอยู่พอดำเลยว่าสินตกะยี่บ่อโต๊ะมาบอกบ้านยี่บ่ออันท้าตาออกมาเนี่ยโตแะอะไปเปข่าโอ้โตเนาะโอ้ได้หารุดมให้รอดเลยนี่เนาะในข่าวดีก็โทรมาบอกทางบ้านก่อนรถโทรมาบอกเป็นวายที่ไหนก่อนเขาคนกะให้เวลา ชองวันนี่แหละครับเลยครับนะบอกแม่เทาแม่คนนังนะเตรียมตัวถ่าเด้อเนาะมันมือซีเมื่อยทีกจะให้เพื่อนเตรียมถ่าก็ได้เพียงใดเนาะเป็นยังฝ่ายคุ้มกู่แค้นเตรียมพ่าคุ้มกู้ขันนะครับเอาเล่าเงยอยากเห็นภาพบรรยากาศเป็นเมื่อเลยครับเอาโลดนะกเพียงใงเนาะเงยเพราะว่ามันเท่านี้รอดตายไปปฏิหารดีๆได้เราก็ได้เนาะ เออแต่ว่าสิพยายามเมื่อตวินเตเวนแล้วพี่น้องครับสิเมื่อฮอดคําคือเก่าแต่ละมื้อก็ได้เนาะเพราะว่าเเดินทางนี่มันก็ตอนวายตอนยังเเนาะอคือฮอดคํายายามันเนาะท่น้องแลมานั่งรอแล้วก็เปิดไฟใช้ยมาต่อแคนกันรถอยู่หันเลยเนาะชื่อนางแก้วตาเด้อนางแก้วตาแม มัดอยู <X> ่บ่เย네็นสระอาตัวน้องนุเก็นตัวต่อเต้าตาบามีหลายคนเพ่นบอกว่าแก้วแก้วตาบางแก้วตาแก้วมณนีเนาะยู่ได้นางแก้วตาแก้วมณนีเออนี่ก็ได้แก้วนาฬิอนแก้วมณนีเด้เนาะแก้วตาแก้วนาฬีเออเนาะคืออยู่มักอยู่ตัวนี้เนาะ มีหลายคนคนคอมเมนต์ว่าเห็นหลายหลายคนเมนต์เน <m ình> ี่ยตัวนี้เพื่นแล้วก็สมรุษตาประจันกระไรก็เลยว่ามาคืออยู่ตัวนี้เนาะนางแก้วตาแก้วอะไรแก้วตาแก้วอะไรเออแก้วตาดวงตาแด้วใส่หิวเข่าหิวหน้าผมได้คอยบัดนี้ทั้งไอเพชรคนกินเนี่ยว่านี่กินแล้วมันจนดีหิ้วอีกที่รอบซองเนาะกินจำยังมือเศร้าหรืกินครับ ไก่ไก่ปิ้งปิ้งไก่หม้อนี่ยเจ้าห่วงใส่อันนี้มาชังได้ใช่ไหมคุกมีทุกโครงทุกเข่าเพื่อนอยู่แล้ว่าจิ้งจกอะไรแม่บ้านมันอุ่นให้อันนั้นมีเพิ่นฝากว่าทั้งช่องบนเตียงมั้ยบ่โอ้จับพี่น้องไลยใช้เอากล้วยมากล้วยกล้วยโอ้โหพอต้องซื้อเลยมันพี่น้องเลยเนาะอ่าเนี่ เอากินด้วกันอีไงกินจ้ากินอิ่มเลยโอ้กินให้เบิ่งเลยว่าอยากกินกินข้าวเหนียวนี่นะยังเห็นเด็กินเด็กขวนั่นเนาะงแหน่าข้ามมากกินกินข้าวดีได้พี่น้องเอ้ยนี้เนาะไครที่จะกลับบ้านหาลูกหาเมียทางทีมงานเข้ากันได้ หนูยอย่งครับโอ้มนอุ่นเข่าเรียบร้อยเลยเนาะยยโอ้มันต้องมีเกลีวยมดานะเนะแล้ว คนอุ่นด้วยอุ่นแล้อุ่นอีกเนาะคับอืี่ขอดกแช่ผ่านี่พี่น้องนม่กินแบบนี้เลยเนาะแช่หน้ากระลั้น เราบุญกันกังหมดตืเลยี่เรานอนตะม่งจ่าะเกียงเกียงขึ้นขึ้นตีนึ่งขึ้นอินเฮคหัปแล้วมิ่นายไ้หรือร้อนอไปยางไปามองเศ้านะ ปล่อยพี่เฮ้ยเราอะนึกดึงมาพากันอยู่กันนอนแน่ว่ะใช่เส้นท่านเกือบสิบมุ่งเกือบมุ่งยังพากันอัดคลิปเฉยเลยอะแม่ป้าให้พ่อคนดูหมอคนมาผ่าตัดแม่เมื่อคืนนี่ครับเราจะพากายคนไปกินข้าวอยู่วันแล้วดูไอ้เคนอยากอยู่น้ำเมียแต่ได้บุได้ไปกินน้ำกันทัพวัน เดีย๋ยน้ไม่ได้นี่เรามันกัดเนาะอาืมิ่นิดินใจเลยนะเนาะหนอยเเป็นแบบอูบน่นักแขมือแขมือมอแล้ว <c oughs> คุยกับลูกว่ามือเท่า <c oughs> คีค่ก็ไม่เท่าอลูกไดุุ้ยจะวอามือลูกห้ามอยใหม่ อมาบ่หงส์ยอนยุ่อ่ะจุกหางหรืไม่น้องั้นกกินอุนเครื่องถ้าย่านหมูลมายันไม่ได้กินอีกครับ ขกวาโอ้มือสิปไนนปอันไหวพะธาตุคาแก่นเนี่ยเขาสิไปรถยังได้เนาะิบดกันุบาเตียงคันหนึ่งบดด้วยเนาะทำกาะเอาทำกาแฟอะไร้อ้องใจกันนะ มันคือเป็นเส้นทางอะไรเนาะทางไปไเนาะทางไปใหญ่ไปเนาะเส้นทางลัดนะที่เขาไปนั่นมันเป็นอยู่นอกจังวัดอยู่เนาะน่าี้ได้อยู่อยี่นอกไม่ยุงเลยแต่ชถ่ายถ้ให้พี่น้องเบิ่งอีกพี่น้องเลยเนาะให้น้องเพิ่นไปเสียงซีมอนันป์แต่กระจายมือนันพี่น้องเลยที่เป็นออกวัดคักบ้านเณรมอนันเนาะเดี๋ยวยู่อันเดียวอันเดียวนี่คือตาเราเนี่ยเนาะเดี๋ยวตาเดียว เมือม่อก่อนนันมีความเจ็บความปวดหลายเลยรสั้นบอบ,บ,บ,บแต่กล้าเกิดเป็นลางส้งหอนมาเนาะดางสังหอนได้มือไหน,อนจะออกบดคักไว้แน่บานนี้พี่น้องเยคงเจ็บคงปวดเนาะทัรงรุ่นกันอีกพี่น้องเลยมือนี่อีกมือหนึ่งมือฮือมืออื่นมือฮือเนี่มยมปนใจ่าโรงพยาบาลอีกรอบหนึ่ง มันจักื้วัตถุใดบ้านรอบรอบนี้เนะ <รอ S 1> าะวันนี้สี่หมื่นหกจ่ายไปอีกวนันเป็น,น 46, 000 7, 000แสนสี่หมื่นหกพันเจ็ดพันเลยเนาะจ่ายไปหน่อยอดุนกันอีกเพื่อซื้าบ้านนี่สิบ้อวัตถุใดเาในาะสิได้อเดือไหวคาหักษาเจ้าอยู่พุ่นอยู่บ่เนาะเงินคำย<ม>ังไงเนาะ มาเ,เมหรอใช่ะ๋อโอเคสุดเนาะยังท่านตื่นมูอพวกกระไดพี่น้งงนงองเลยเนาะยังท่านลงมาเบามีกีนี้ได้ใช้เบ,บามีกอยู่น่วกันอาจารย์มึงขึ้นนี่แกแค่แนา่อย,ย,ยู่แต่ตอนเสาร์ยังมู่นอนอย,อยู่นอนอยูอ่วันศุกร์ไปจอบไรย,ย,ยุหน่อยนายตื่นแล้วปะเนี่ยตื่นกินยา เข้าวิญญาแล้วแต่ซอสซิ้วได้พี่น้องเนาะตัดลงไปหืยาได้ไปนํากันสบ่มื้อนี้เนาะหรือว่าจังได๋พี่น้องเอ้ยทางลงเมฆเออางอ้ก็บ่ได้รับบ่ได้นอนก็ขึ้นไปแงบก่อนก็ได้ยังอีกประมาณ2ชั่วโมงชั่วโมงนึงเนาะชั่วโมงลวเดี๋ยวนี้10:00น1 0น1 0 0นเวเข้าไปเด้อนี่เที่ยงเย็บบาดนี เนาะท่านเพียงพอฟ้าก no. hey, okay. yeah. ็ได้ย yeah. well ังพว่าอาจารย์สังเกตเบังเยี่ยมตอนไหนก็ได้นะเออเยี่ด้ก็ได้ทั้งกีนั่นทัวร์อยู่สามคอไข่เป็นกับบ่อใดนั่นพี่ดังอารมณ์อยู่เป็นญาติเนาะอย่างเขาออกได้ตลอดแต่ว่าห้อเข้าไปกับจักรที่เฮ็ดยังเห็นไหพี่น้องเพป็นกับมิเตอร์ไฮปักพรเนาะบ่อใดมีอย่างไร แต่ว่าถ่ายรูปถ่ายหอยบ่ได้เท่านั้นเนาะถ่ายทําให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้อ้อ่าเรก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยเป็หน้าเพิ่นโยลงแล้วบมนาตึงอยู่ยังตึงอยู่ตึงบาดแผลเนาะธรรมดาครับแผลใหม่เนาะอือต้องมีตึงมีเจ็บเล็กน้อยแล้วทําบ่เจ็บนงึดแ้อทําบ่เจ็บเพิ่นไปเฮ็ดสัญกรรมจมูกเงยังบวมดหน้าตา น,นี่กับบริตางยังกันกินเนาะมีจะหายเศร้าเลยซื้อเว่นให้ใส่ฝานนี้เด้อแล้วเอาเว่นตาใส่เว่นตาแบบแบบเพิ่มอันนั้นได้เล่นแบบว่าแจ้งอ,งนนนนอันนี้เนาะอ่ามันจังโมมีอุปสรรคอย่างไรหลายคนโยคน่คอมเมนต์มาบอกว่าซื้ออันไม่ยังไปเดินพี่น้องไม่ก็เท่าเมื่อให้มีร่มีตู้นี่เด้ออุปสัรค ครับสวัสดีครับผม MC รักมาครับนับเบอร์ให้ผมครับเอบเบอร์ให้ถ่ายไว้ก็ได้เป็นอย่างโซฮาเนาะครับมีหลายบ่ครับขอโทษเด้อนเป็ไวยหลังจากผมมานี่มีหลายคนบ่ทักมาหาเรื่อยๆครับ ทุกวันเลยทุกวันเลยนี่เลยเบอร์นี่เนาะถ่ายเบอร์ไว้เลยเพื่อนก็ทักมาว่าสันเนาะเดี๋ยวตอบคุณหลายๆครับเนาะผู้จักของฟาร์มาซีนี่ก็ย้อนทางชุมเข้าหลน์แต่ส่งไปเนาะถ่ายปู้เลยคนไปบอสือมาบอสหอดพิมพ์ทั่วไปดูกูเกิลพี่น้อนมาหอดเลดเนาะ โอเคสะทังอ okay. so be ้อยากขึ้นไปเงียบไปนอนัหน่อยก็ได้ะนันจะลงมาใหม่เด้อเดี๋ยวเฮาสิโทรหาทํามูลงมาเนาะเอออะสบายดีพี่น้องเพิ่นแน่สบายดีเออสบายดีดีใจหลายเนาะกมแสมานพี่น้อง้เนาะาแบ่มีตนเสื้อบ่ฮู้ว่าบ่ซึมดีใจว่าซั่นพี่น้องเพิ่นแกะแล้วพี่น้องเด้อเนาะแกะาแออกมาแล้วอ่าปลอดภัยพร้อม กลับบ้านบัดนี้เนาะเดี๋ยวสิเข้าไปถามหมอเพิ่นอีกพี่น้องว่าสิได้กลับได้บ่ไกลับได้บ่จังได๋เดี๋ยวติดตามเบิ่งคลิปนเนาะพีงเนาะนี่สบายดีเนาะสบายดีสบายดีไปนพักผ่อนกันหน่อยนึงบ่ได้นอนว่พี่น้องเมื่อยนอนบ่ตื่นตาธรรมดาเด้เนาะนอนอยู่ห้องแพทย์ห้องหมอพี่น้องเอ้ยเพิ่นย่างเข้าย่างออกอ่าีแล้วเราก็อยานอนเป็นหมู่เียเนาะ ก้อนพี ah. er, ่รองเ้ยไม่นีอาดเด็ดจะเด็ดเจงอีหัวรมีลมในนิดนึงเนาะฮสพี่น้องเลยรอมูรอพวกน้องมากก่อนแป๊บนึงเจันใไม่นอบคิดหน่ะสบายดีด้